สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงของการจัดการเรียนการสอนในกรณีพิเศษเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กันอีกแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในวันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาในบทเรียนใหม่ ซึ่งสอนครั้งนี้เป็นครั้งแรก นั่นก็คือในเรื่องของการเกิดลมบกลมทะเล และก็มรสุมนะครับสำหรับการเกิดลมบกลมทะเลและมรสุมในครั้งนี้นะครับครูเอก็มีคลิปวิดีโอการสอนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาให้นักเรียนได้รับชมกัน พอหลังจากรับชมคลิปวิดีโอการสอนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจบแล้วนะครับ ก็จะมีใบงานให้กับนักเรียนทำด้วยนะครับ ตอนนี้พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับคลิปวิดีโอการสอนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูพจน์พจนาดอกตันยงค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
วันนี้ครูกับรับบี้มาเที่ยวทะเลกันค่ะ
มีลมพัดรับบี้เย็นสบายมากเลยค่ะครูพจน์รับบี้ชอบมาเที่ยวทะเล เพราะมีลมพัดแบบนี้นะคะ
ครูก็ชอบเหมือนกันค่ะ เอ๊ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่า ลมเกิดขึ้นได้อย่างไร รับบี้ทราบไหมคะ รับบี้ตอบว่าอะไรคะ
รับบี้เคยเรียนตอนป .3 รับบี้ว่าลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณสองบริเวณ โดยอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเคลื่อนที่สูงขึ้น และอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ค่ะ ถูกไหมคะครูพจน์
คำตอบของรับบี้จะถูกหรือเปล่าเนาะ
ประกาศครับประกาศพ่อแม่พี่น้อง จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เขาได้รายงานว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ขอให้พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และที่ตกสะสม และชาวเรือโปรดระมัดระวังในการเดินเรือด้วยครับ
ช่วงนี้มีมรสุมพัดผ่านเหรอเนี่ย
ครูคะ จากเสียงประกาศ มรสุมที่เขาพูดถึงคืออะไรเหรอคะ รับบี้ได้ยินจากข่าวบ่อยๆ ค่ะ
แล้วรับบี้คิดว่ามรสุมคืออะไรคะ
รับบี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่คิดว่าเป็นฝนพายุค่ะ
งั้นวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดลม มรสุม รวมทั้งลมบก ลมทะเลด้วยค่ะ
มีเรื่องที่รับบี้ยังไม่รู้อีกด้วยค่ะ เย้เย้เย้รับบี้อยากเรียนรู้แล้วค่ะ
วันนี้ครูจะชวนนักเรียนและก็รับบี้มาอ่านเรื่องที่1ค่ะ การเกิดลมบก ลมทะเล และมรสุมค่ะ อ่านเนื้อเรื่องแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายการเกิดลม บอกความแตกต่างระหว่างลมบก ลมทะเล และมรสุมค่ะ รวมถึงยังบอกได้ว่ามรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยนั้นมีอะไรบ้างนะคะ
โอ้โห วันนี้รับบี้จะได้อ่านเรื่องราว และได้มีความรู้หลายอย่างเลยค่ะ ดีจังเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกัน เรามาดูหัวข้อคิดก่อนอ่านกันค่ะ ซึ่งมีอยู่ 3 คำถามดังนี้ค่ะ นักเรียนลองอ่านคำถามและลองตอบคำถามกันดูนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้เพื่ออ่านและตอบคำถามกันได้นะคะ หลังจากตอบเสร็จแล้วก็กดเล่นต่อได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบกันว่าอย่างไรบ้าง นักเรียนจะได้กลับมาตอบคำถามนี้อีกครั้ง หลังจากที่อ่านเนื้อเรื่องกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูกันว่าในเนื้อเรื่องมีคำสำคัญอะไรบ้าง คำแรก คำว่า ลมบก ลมทะเล land breeze and sea breeze คำสองคำนี้มีความหมายแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ รับบี้ล่ะคะ
รับบี้คิดว่าแตกต่างกันค่ะ โดยลมบกเป็นลมที่เกิดอยู่บนบก แล้วลมทะเลก็เป็นลมที่เกิดอยู่ในทะเลค่ะ ถูกไหมคะครูโพส
เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องแล้วมาตรวจสอบคำตอบนี้กันอีกทีนะคะ ยังมีคำสำคัญอีกหนึ่งคำนะคะ
คำนี้รับบี้ขออ่านเองได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
มรสุม Monsoon
คำนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่าหมายความว่าอะไร เดี๋ยวนักเรียนได้ไปอ่านเนื้อเรื่องและลองหาความหมายของคำว่าลมบก ลมทะเล และมรสุมกันด้วยนะคะ
รับบี้จะตั้งใจอ่านค่ะ
เนื้อเรื่องมีอยู่4ย่อหน้าค่ะ รับบี้พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปอ่านกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนอยากอ่านเนื้อเรื่องนี้ด้วยตนเอง ก็สามารถกดพักวิดีโอไว้ แล้วเมื่ออ่านเสร็จแล้วกลับมากดเล่นต่อได้เลยค่ะ อ่านจบกันแล้วใช่ไหมคะ
อ่านจบแล้วค่ะ
ดีค่ะ ครูก็มีคำถามนะคะ เพื่อทบทวนสิ่งที่ได้อ่านกันไปแล้ว คำถามแรกถามว่า คลื่นที่เกิดขึ้นในทะเล เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ แล้วรับบี้ล่ะคะ ตอบว่าอะไรคะ
รับบี้ตอบว่า คลื่นที่เกิดขึ้นในทะเลเกิดจากลมค่ะ ลมพัดแรงก็จะเกิดคลื่นที่มีขนาดใหญ่ ถ้าลมพัดไม่แรงก็จะเกิดคลื่นที่มีขนาดเล็กค่ะ
เก่งมากค่ะ รับบี้ ต่อมานะคะ เราใช้ประโยชน์จากลมในการทำสิ่งใดคะ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ รับบี้ล่ะคะ
เราใช้ประโยชน์จากลมในการเล่นเรือใบ และเล่นกระดานโต้คลื่นค่ะ รับบี้อยากเล่นบ้างจังค่ะ
วันนี้คลื่นมีขนาดเล็ก น่าเสียดายจัง ไว้ครั้งหน้าเราไปเที่ยวทะเลในวันที่มีคลื่นขนาดใหญ่กันนะคะ รับบี้จะได้เล่นกระดานโต้คลื่นด้วย ดีไหมคะ
ดีค่ะ ดีค่ะ
ตอนนี้นักเรียนและก็รับบี้รู้หรือยังคะว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร
เหมือนกับที่รับบี้ตอบไว้แล้วเลยค่ะ รับบี้ก็เก่งนะเนี่ย ลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณสองบริเวณ โดยอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเคลื่อนที่สูงขึ้น และอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ การเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดลมค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ รับบี้ นักเรียนตอบได้เหมือนกับรับบี้ไหมคะ จากเนื้อเรื่องที่เราอ่านไปนะคะ เราพบว่ามีลมหลายประเภทค่ะ เอ๊ะ แล้วมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดลมประเภทต่างๆคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ จากเรื่องที่อ่านนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดลมประเภทต่างๆนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับลักษณะการเกิด พื้นที่ที่เกิด และช่วงเวลาการเกิดค่ะ ทำให้เราได้ยินการเรียกชื่อลมประเภทต่างๆนะคะ อย่างเช่น ลมประจำฤดู ลมประจำถิ่นค่ะ
ครูคะ ลมประจำถิ่นกับลมประจำฤดูเป็นยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ รับปี้ ลมประจำถิ่นนะคะ ก็เป็นลมที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆ ตามลักษณะภูมิประเทศค่ะ ส่วนลมประจำฤดู เป็นลมที่เกิดขึ้นในภูมิภาค บริเวณกว้าง และเป็นลมที่พัดเป็นเวลานานตลอดฤดูของทุกปีค่ะ แล้วจากเนื้อเรื่องที่อ่าน นักเรียนและก็รับปี้ทราบไหมคะว่า ลมบก ลมทะเล และมรสุม เป็นลมประเภทใดคะ
ข้อเนี้ยรับปี้ตอบได้ค่ะ ลมบกลมทะเลเป็นลมประจำถิ่น ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูค่ะ
ถูกต้องค่ะรับปี้ แล้วประเทศไทยมีมรสุมใดพัดผ่านบ้างคะ นักเรียนรู้ไหมคะ รับบี้ล่ะคะ รู้หรือยังคะ
รู้แล้วค่ะ มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เหมือนกับที่ได้ยินในประกาศเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
แล้วลมบก ลมทะเล และมรสุม เกิดเหมือนหรือแตกต่างกันคะ
รับบี้คิดว่าแตกต่างกันค่ะ
แล้วรับปี้อธิบายต่อได้ไหมคะว่า ลมบก ลมทะเล และมรสุม เกิดแตกต่างกันอย่างไรคะ
ได้ค่ะ มีช่วงเวลาที่เกิดแตกต่างกันค่ะ ลมบกลมทะเลเกิดในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ส่วนมรสุมเกิดเป็นเวลานานตลอดฤดูหนึ่งๆค่ะ
แล้วลมบก ลมทะเล มรสุม เกิดบริเวณที่แตกต่างกันอย่างไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ รับปี้ล่ะคะ ตอบว่าอะไรคะ
ลมบกลมทะเลเกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่ง ส่วนมรสุมเกิดบริเวณเขตร้อนของโลกค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ รับบี้ นักเรียนตอบคำถามได้ถูกต้องไหมคะ ครูคิดว่าทุกคนน่าจะตอบได้ถูกต้อง เก่งมากนะคะ จากเนื้อเรื่องที่อ่านมีคำถามอะไรบ้างคะ ที่นักเรียนและก็รับบี้จะได้ไปหาคำตอบจากการทำกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะ รับบี้ทราบไหมคะ
อ๋อ ก็มีคำถามว่า ลมบก ลมทะเล และมรสุมเกิดขึ้นได้อย่างไร และจะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างไรค่ะ
ใช่แล้วค่ะสองคำถามนี้จะได้ไปหาคำตอบกันนะคะ เอ๊ะแล้วตอนนี้นักเรียนบอกความหมายของคำสำคัญคำว่าลมบก ลมทะเล และมรสุมได้หรือยังคะ ลองตอบหน่อยสิคะ รับบี้ล่ะคะ บอกได้ไหมคะ
รับบี้บอกได้แล้วค่ะ ลมบก ลมทะเล เป็นลมประจำถิ่นที่เกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่ง ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูที่เกิดบริเวณเขตร้อนของโลกค่ะ
เก่งมากค่ะ นักเรียนตอบได้เหมือนกับรับบี้ไหมคะ สำหรับวันนี้นักเรียนและก็รับบี้ลองสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการอ่านเนื้อเรื่องตามความเข้าใจของตนเองหน่อยสิคะ ระหว่างที่นักเรียนสรุป นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ แล้วเมื่อสรุปเสร็จแล้วกลับมากดเล่นต่อได้เลยค่ะตอนนี้คงจะสรุปกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รับบี้ช่วยบอกสิ่งที่รับบี้สรุปไว้หน่อยสิคะ
ได้ค่ะ ลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณ 2 บริเวณ โดยอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเคลื่อนที่สูงขึ้น และอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ การเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดลม ลมมีหลายประเภทตามลักษณะการเกิด พื้นที่ที่เกิด และช่วงเวลาการเกิดค่ะ
นักเรียนมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ครูขอเพิ่มเติมให้ค่ะ ลมบก ลมทะเล เป็นลมประจำถิ่นที่เกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่ง ในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูที่เกิดขึ้นบริเวณเขตร้อนของโลก และประเทศไทยมีมรสุมพัดผ่านได้แก่ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งจะพัดผ่านในช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันค่ะ นักเรียนสรุปได้เหมือนกับที่รับบี้และครูสรุปไหมคะ ถ้าสรุปได้ครบถ้วนแบบนี้ เก่งมากค่ะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมในหัวข้อรู้หรือยัง มาลองตอบคำถามกันดูนะคะ เพื่อทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้กันค่ะ นักเรียนลองเปรียบเทียบคำตอบของตนเองกับคำตอบที่แสดงไว้ตอนนี้นะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่ หากยังไม่ถูกต้องปรับให้ถูกต้องนะคะ ในครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าลมบกลมทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไร ผ่านการทำกิจกรรมสนุกๆนะคะ วันนี้ครูและก็รับบี้จะไปสัมผัสลมและก็ฟังเสียงคลื่นทะเลกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการสอนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับก็หวังว่านักเรียนนะครับจะมีความรู้และก็ความเข้าใจในเรื่องของการเกิดลมบกลมทะเลและมรสุมมากยิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็มีคำถาม3ข้อจากใบงานนะครับที่ส่งให้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดนะครับและนำมาส่งในช่วงที่เปิดทำการเรียนการสอนตามปกติครับสำหรับคำถามทั้ง3ข้อนะครับข้อที่1ถามว่าลมบกลมทะเลคืออะไรครับ ข้อที่2นะครับลมบกลมทะเลแตกต่างจากลมมรสุมอย่างไรครับ และข้อที่3นะครับลมมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยของเรานั้นมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนตอบคำถามทั้ง3ข้อลงในสมุดนะครับแล้วนำมาส่งครูเอในช่วงที่ทำการเปิดการเรียนการสอนตามปกติครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับพบกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอการสอนคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ